การเปิดตัวเจเนเรชันล่าสุดของ Suzuki Jimny ได้รับการตอบรับที่เหนือความคาดหมาย จนถึงทุกวันนี้ ยอดขายในแต่ละเดือน ของทั้ง Jimny รุ่นมาตรฐานที่จำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น และ Jimny Sierra ที่ทำตลาดในต่างประเทศ ก็ยังสูงกว่าตัวเลขที่ประมาณการเอาไว้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ Suzuki ประเทศไทย สามารถจำหน่ายรถรุ่นนี้ในราคาที่สูงลิ่ว ที่ 1,500,000 กว่าบาท และได้รับการสั่งจองจนหมดโควต้าไปอย่างรวดเร็ว งานนี้จึงทำให้หลายคน รอลุ้นการประกอบ Jimny ในฐานการผลิตสำคัญอย่างอินโดนีเซีย ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนทางภาษีได้อย่างมาก จากภาษีนำเข้าที่เป็นศูนย์ และทาง Suzuki อินโดนีเซียเองก็แสดงความมุ่งมั่น ในการใช้โรงงานที่มีอยู่แล้ว ในการผลิต Jimny เพื่อจำหน่ายภายในประเทศ และส่งออกไปยังภูมิภาคอาเซียน แต่ข่าวล่าสุดจากอินเดียดูจะไม่สู้ดีนัก แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่า Maruti Suzuki ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากอินเดียได้รับไฟเขียวจาก Suzuki ในการผลิต Jimny เพื่อป้อนตลาดภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในขณะนั้น การผลิตเพื่อส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศยังไม่มีความชัดเจน แต่จากรายงานข่าวของเว็บไซต์ Times Now News เผยว่า Suzuki จะใช้อินเดียเป็นฐานการผลิต Jimny รุ่น 5 ประตูเพียงแห่งเดียวของบริษัท โดยในช่วงแรกของแผนจะมีการนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบรุ่น 3 ประตูที่โรงงานของ Maruti Suzuki ในประเทศอินเดีย หลังจากนั้นจะใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศเป็นหลัก ตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2023 เป็นต้นไป ซึ่งเมื่อราว 6 เดือนก่อน Maruti Suzuki ก็ได้แจ้งซัพพลายเออร์ของบริษัท ให้เตรียมจัดหาชิ้นส่วนสำหรับการผลิต Jimny รุ่น 5 ประตูไปแล้ว ปัจจุบันโรงงานของ Suzuki ในประเทศญี่ปุ่น มีกำลังการผลิต Jimny อยู่ที่ 50,000 ถึง 55,000 คันต่อปี ซึ่งหากโรงงานในประเทศอินเดีย เริ่มเดินสายการผลิต คาดว่าตัวเลขดังกล่าวจะขยับเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า การผลิต Jimny ในอินเดียเป็นแผนในการเพิ่มตัวเลขการส่งออกของบริษัท ให้ได้ถึง 20% ของยอดขายทั้งหมด จากปัจจุบันที่มีเพียง 7% เท่านั้น การตัดสินใจของ Suzuki ในครั้งนี้ทำให้โอกาสที่ Suzuki อินโดนีเซียจะเป็นฐานการผลิตของ Jimny แทบจะเหลือศูนย์ ซึ่งแน่นอนว่าทำให้คนไทยที่ลุ้นจะให้ราคา Jimny ต่ำลงเลือนลางตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม การผลิต Jimny ในอินเดียย่อมทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำลงเมื่อเทียบกับการผลิตในญี่ปุ่น ซึ่งถ้าหากมีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยในอนาคต คาดว่าภาษีนำเข้ารถ SUV Off-road รุ่นนี้จะต้องมีอย่างน้อย 30% ขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า Suzuki ประเทศไทยจะนำเข้ามาจำหน่ายจากอินเดียด้วยหรือไม่พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ